เรื่องการขึ้นค่ารถเมล์เนี่ยนะคะ คุณศรีสุวรรณ จรรยาในฐานะที่เป็นเลขาสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์ข้อความไว้ใน Facebook ค่ะ บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ 19 เมษายนนะคะ จะไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลาง เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่ง หรือคำพิพากษาเพื่อขอให้เพิกถอนหรือระงับการขึ้นค่าโดยสารรถเมล์ทั้งระบบ เนื่องจากมองว่าเป็นการสร้างภาระให้เกิดขึ้นกับประชาชนมากเกินไป พร้อมกับขอศาลให้ไต่สวนเพื่อคุ้มครองชั่วคราวเป็นการฉุกเฉินด้วย เรื่องนี้ก็คือสืบเนื่องมาจากคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางเนี่ยมีมติเมื่อ 14 ธันวาคมปีที่แล้ว อนุมัติให้มีการปรับขึ้นอัตราค่าโดยสารรถโดยสารประจำทางสาธารณะ รถใหม่รถเก่าในหลาย ๆ หมวดเลยนะคะ ในอัตรา 1-7 บาท โดยจะขึ้นแล้วเร็ว ๆ นี้ก็คือ 22 เมษายนค่ะ
นะฮะคุณศรีสุวรรณบอกว่าทางสมาคมได้แถลงการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้สั่งการให้คณะกรรมการทบทวนมตินะครับแต่ทว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยกลับไม่มีการสะท้อนกลับจากผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมระบุว่านะครับแนวทางที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยในที่ประชุมของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางก็คือจะมีการปรับนะครับโครงสร้างราคาใหม่อย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนโดยอาจจะกำหนดค่าโดยสารใหม่นะครับที่แพงขึ้นกว่าเดิมสำหรับรถเมล์ใหม่ที่ได้รับมาตรฐานกรมการขนส่งทางบกแต่ถ้าหากเป็นรถเมล์เก่านะครับก็จะคิดค่าโดยสารเท่าเดิมหรือรัฐบาลอาจจะใช้รูปแบบการอุดหนุนค่าโดยสารแบบในต่างประเทศแต่กลับให้มีมติการขึ้นค่าโดยสารทั้งรถโดยสารเก่าและใหม่ไปพร้อมๆกันโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนนะฮะ
ค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกนะคะ
นี่
ค่ะ
22 เมษายนเนี่ยจะขึ้นค่าโดยสารแล้ว รถทั้งระบบที่บอกก็คือทั้งรถโดยสารประจำทางที่ใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ รถหรือว่ารถเมล์ NGV ของขสมก.ก็ขึ้นนะคะ รถร่วมบริการขสมก.ก็ขึ้น รถโดยสารของบขส.ก็ขึ้น รถร่วมบริการของบขส.ก็จะปรับขึ้นเหมือนกันหลังจากเลื่อนมาแล้วก่อนหน้านี้
นะฮะโดยอัตราค่าโดยสารที่ปรับขึ้นนะครับรถเมล์ธรรมดาหรือรถเมล์ร้อนเนี่ยนะฮะของรถร่วมบริการขึ้น1บาท จาก9บาทเป็น10บาทรถคสมคนะครับจากเดิม6.50 บาทนะฮะจะเก็บไม่เกิน10บาทส่วนรถปรับอากาศนะทั้งคสมกและรถร่วมเนี่ยจะขึ้นระยะละ1บาทนะครับจากเดิม 11-23 บาทเป็น 12-24 บาทต่อเที่ยวนะครับสำหรับรถเมล์ปรับอากาศใหม่เช่นรถ NGV จากเดิมเก็บในอัตรา 11-23 บาทจะเก็บในอัตรา 4 กิโลเมตรแรก 15 บาทระยะทาง 5-16 กิโลเมตรเก็บ 20 บาทและระยะทางการโดยสาร 16 กิโลเมตรขึ้นไปจะเก็บที่ 25 บาทส่วนรถบขส.และรถร่วมบขส.นะครับปรับขึ้นค่าโดยสารทั้งรถที่ให้บริการระหว่างกรุงเทพและต่างจังหวัดและรถที่ให้บริการระหว่างจังหวัดในอัตราที่ไม่เกิน 10% นะฮะ
นี่ ขึ้นเยอะมากนะคะจาก 9 บาทเป็น
เยอะมากครับพี่แขก
10 บาทนี่สำหรับแขกอะแขกรู้สึกว่ามันเป็นการขึ้นราคา
<coughs> ขออภัยฮะ
ในอัตราที่สูง
สูงฮะทั้งๆที่ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ขึ้นมากขนาดนี้เลย
คือเศรษฐกิจไม่ดีประชาชนรายได้ไม่งอกเงยโอกาสในการจะหาคุณภาพชีวิตหรือความก้าวหน้าในชีวิตยังมองไม่เห็น
ใช่ฮะ ฮะ อา อา
แขกวัดจากอะไรก็วัดจากว่าเลือกตั้งมาแล้ว2 อาทิตย์ยังไม่มีรัฐบาลนี่แหละ
อืม
อืม
ค่ะแล้วจะเอาใครมาบริหารประเทศให้เป็นมรรคเป็นผลก็ต้องถือว่าตอนนี้มันเป็นสุญญากาศทางการเมืองประมาณหนึ่งเลยนะคะ
อา นั่นสิ ฮะ
แล้ว คุณจะมาซ้ำเติมคนจนคือเราต้องยอมรับนะคะว่าคนที่ใช้รถเมล์เนี่ยคือคนรายได้
แล้ววิธีคิด อา อืม คนจนในเมืองอืม
ปานกลางค่อนไปทางต่ำไปจนถึงคนจนที่อยู่ในเมืองซึ่งภาระ
ฮะ เข้าใจว่าตัวเลข ในกรุงเทพ4 ล้านคนนะพี่ต่อวัน
4 ล้านคนซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่มีภาระในชีวิตสูงมากเพราะว่าเขาไม่แทบจะไม่มีหลังพิง
อืม
ทาง การใช้ชีวิตเลยถ้าเราเป็นคนจนอยู่ต่างจังหวัดอะมันยังมีปูมีปลาเก็บผักเก็บหญ้ามันยังมีที่ดินมี
อืม
อืม
ข้าวอย่างน้อยก็ไม่ซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยแต่คนจนในเมืองเนี่ยบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อลูกต้องไปโรงเรียนแล้วไม่สามารถจะปลูกผักหาปลาอะไรได้เลยทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดแล้วค่าเดินทางเนี่ยมันเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของ
อืม อืม อืม
รายได้ที่เขามีแล้วคนจนในเมืองเนี่ยเขาไม่ได้มีรายได้ที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนด้วยแน่นอนเขาจะไม่รับการอุดหนุนตรงนี้
อืม
แล้วเขาต้องมามีคุณภาพชีวิตที่รถเมล์ก็ไม่ได้ดีทั้งร้อนทั้งเหม็นทั้งควันดำทั้งมาไม่ตรงเวลาจอดไม่ตรงป้าย
อืม อืม
สารพัด
ค่ะ
แล้วยังต้องมารับภาระตรงนี้อีกอ่ะแขกอ่านข่าวนี้แล้วแขกรู้สึกว่าโห
อืม เออ
คือคุณภาพชีวิตคนจนของประเทศนี้ มันจะอยู่ตรงไหนคือรถเมล์เนี่ยนะคะนอกจากที่คุณไม่ควรจะขึ้นราคาแล้วอ่ะคุณควรจะเอางบประมาณ ที่เอาไปใช้ในเรื่องไม่เป็นเรื่องอะค่ะ เอามาปรับปรุงระบบขนส่งมวลชนและซื้อรถเมล์ใหม่มาให้ประชาชนใช้บริการสักทีแล้วคำนวณอัตราค่าโดยสารในสัดส่วนที่รัฐได้อุดหนุนแล้วในฐานะที่
อืม ใช่ อืม อืม
หนึ่งคุณไม่ต้องคิดว่าเป็นสวัสดิการคนจนหรอกคุณคิดแค่ว่านี่เป็นการ
ทำยังไงให้คนมาขึ้นอา
ลดปัญหารถติดแล้วมันประหยัดทรัพยากรของประเทศชาติได้อีกจำนวนมากมหาศาลหรืออย่างน้อยๆพวกคุณที่ขับรถยนต์แพงๆเนี่ยคุณจะได้ขับรถโดยถนนโล่งๆไงคะ
รถติดอา ใช่ อืม อืม
คิดซะว่าทำเพื่อตัวเองก็ได้
นะแต่วิธีคิดอันนี้มัน
คิดไม่ได้อ่ะ
แปลกมากพี่แปลกประหลาดมากก็คือว่าปัญหาเรื่องรถเมล์ของเราคืออะไรนี้ต้องยอมรับกันตรงๆบริหารซื้อมีปัญหาคอร์รัปชันตลอดซื้อมาแพงบริหารแล้วก็ขาดทุนนะขาดทุนแล้วสุดท้ายคุณแก้ปัญหายังไงคุณใช้ระบบนี้เลยเหรอโยนทุกอย่างกลับไปให้ประชาชนทั้งๆที่มันไม่ใช่ความผิดของเขาแล้วโดยหัวใจของการให้บริการแบบนี้คือมันต้อง subsidize มันเป็นลักษณะกึ่งสวัสดิการถูกไหมฮะ ทีนี้พูดง่ายก็คือว่าคุณเอาความเละเทะของคุณที่คุณเคยบริหารจัดการอย่างไม่เป็นโลเป็นพายเนี่ยมาผลักภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆให้ประชาชนมาแบกรับมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้มันผิดนะฮะมันผิดอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ก่อน การเลือกตั้งชะลอการขึ้น
หรือถ้าคุณกำลังจะบอกว่า ใช้ระบบแบบนี้รถใหม่คิดแพงรถอะไรคุณต้องปล่อยให้เอกชนคนอื่นๆมาแข่งด้วยในระบบนี้
อ่า ค่ะ
มันถึงจะคนเขาจะได้เลือกได้ฮะว่าเขาจะขึ้นของคุณหรือไม่ขึ้นของคุณ
ค่ะ
อันนี้คุณผูกขาดไว้ทั้งหมดและยังคิดราคาแบบนี้อีกเนี่ย
ค่ะ